รับชมข่าวต้นชั่วโมงสำนักข่าวไทยกับดิฉันวรรณสาสมัครสรุตค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้แถลงจับกุมนายสามารถผู้ต้องหาที่ก่อเหตุยิง3ศพในพื้นที่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูหลังจากที่ติดต่อขอมอบตัวโดยมูลเหตุจูงใจมาจากเรื่องส่วนตัวค่ะติดตามรายละเอียดจากคุณสิทธิกรจันทสารมีรายงานเข้ามาค่ะ
ครับรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 ได้แถลงข่าวปิดคดียิง3ศพที่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับซึ่งผู้ต้องหายอมรับว่าก่อเหตุเนื่องจากเกิดบันดาลโทสะและได้ขอโทษกับญาติผู้เสียชีวิตกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูและรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 ได้แถลงข่าวจับกุมนายสามารถที่พักบ้านโจทย์ผู้ต้องหายิง3ศพซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุมตัวได้เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมา โดยผู้ต้องหาติดต่อขอเข้ามอบตัวโดยไม่มีการต่อสู้ขัดขืนแต่อย่างใด โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุมพร้อมอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุยี่ห้อ Sig Sauer 9 มม แต่ไม่พบรถจักรยานยนต์ที่ใช้หลบหนีซึ่งผู้ต้องหาจำไม่ได้ว่าไปจอดไว้ที่ไหน และผู้ต้องหาได้กล่าวขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำไปเนื่องจากเกิดบันดาลโทสะจึงทำให้มีอารมณ์ชั่ววูบจากนั้นจึงได้หนีขึ้นไปบนภูเขาและสำนึกผิดจึงตัดสินใจติดต่อขอเข้ามอบตัว
ผมสิมอบตัวตั้งมื้อวานนี่แหละครับ แต่ว่าผมก็เลยคิด หลายอย่าง ก็เลยตัดสินมื้อนี้ครับ ผมยิงแล้วผมอาจจะมอบตัวได้เลยครับบัดนี้ก็เลย มันแบบใดมันยังเครียดอยู่นะครับ คิดไปหลายอย่างก็ย่านซุ่มพี่น้องก็เยามันลุ่มขาลุ่มตีอย่างเงี้ยนะขึ้นไป
ครับและล่าสุดทางจังหวัดหนองบัวลำพูได้สั่งการลงพื้นที่เยียวยาครอบครัวที่ได้รับผลกระทบครับและช่วงเย็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูจะเดินทางไปเป็นประธานสวดพระอภิธรรมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้กับบ้านที่ได้รับผลกระทบจำนวน3ศพครับและนี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดจากอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับ